มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของนายปิยบุตรค่ะก็โหมหนักยอมรับปฏิรูปสถาบันประชาชนเห็นด้วยไม่มากโอดม็อบลืมพูดถึงน้อย จากที่วันนี้ค่ะวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทางด้านของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการกลุ่มก้าวหน้าได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะโดยนำเสนอข้อเสนอจำนวนห้าข้อในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งก็มีการเชื่อมโยงค่ะไปยังทางด้านของนายอานนท์นำพาและก็กลุ่มของเพนกวินที่เคยพูดถึงเรื่องนี้สำหรับข้อเสนอของนายปิยบุตรค่ะซึ่งตอนนี้เจ้าตัวนะคะก็อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งก็มีเนื้อหาค่ะระบุว่าข้อเสนอห้าข้อต่อขบวนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์วันที่สามสิงหาคมปีที่แล้วอานนท์นำพาได้ปราศัยประเด็นปัญหาเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินการปราศัยครั้งนั้นคือการนำประเด็นสถาบันกษัตริย์มาพูดในที่สาธารณะที่ไม่ใช่เวทีเสวนาวิชาการในมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎรที่ไม่ใช่ในพื้นที่ของสถาบันการเมืองแต่พูดบนเวทีการชุมนุมบนท้องถนนการปราศัยอย่างกล้าหาญและทรนงองอาจของอานนท์ในครั้งนั้นนับเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยเจ็ดวันหลังจากนั้นการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโดยนายพริชชีวรักษ์และปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลได้มีการปราศัยข้อเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิบข้อนับแต่นั้นการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนอนาคตของชาติก็ก้าวรุดหน้ามากขึ้นจนทำให้เรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กลายเป็นข้อเรียกร้องที่เปิดเผยตรงไปตรงมา ปรากฏอยู่ในที่สาธารณะนี่คือคุณูปการของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนอนาคตของชาติที่ร่วมกันต่อสู้เอาชีวิตร่างกายอนาคตของตนเองเข้าเสี่ยงเราต้องสดุดีและยกย่องวีรกรรมอันกล้าหาญของพวกเขานายปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะยังมีการโพสต์ข้อความต่ออีกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาแม้ประเด็นปัญหาเรื่องสถาบันกษัตริย์จะถูกจุดติดช้างในห้องตัวนี้ถูกทำให้เห็นโดยทั่วทั่วไม่มีใครปฏิเสธหรือแกล้งมองไม่เห็นได้อีกแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าข้อเรียกร้องนี้อาจถูกพูดถึงในรายละเอียดน้อยลงและดูท่าจะห่างไกลจากความเป็นไปได้มากขึ้น ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การชุมนุมทำได้ยากลำบาก ขณะที่ผู้ชุมนุมจำนวนมากก็ถูกตั้งข้อหาดำเนินคดีจับกุมคุมขังจากกลยุทธ์นิติสงครามที่ฝ่ายรัฐใช้อย่างเข้มข้น พร้อมกับที่ข้อเรียกร้องขับไล่ประยุทธ์ขึ้นมาเป็นกระแสนำ ในฐานะความจำเป็นเร่งด่วนและเป็นข้อเรียกร้องที่ดูท่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด ทั้งหมดนี้เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ค่อยๆเลือนหายไป เพื่อมิให้ความเพียรพยายามของเยาวชน อนาคตของชาติและกลุ่มราษฎรเสียเปล่าไป และเพื่อให้การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เกิดขึ้นให้จงได้ ผมมีข้อวิเคราะห์ข้อเสนอ ห้า ข้อ ต่อขบวนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง มีข้อเสนอให้เป็นรูปธรรมจับต้องได้พร้อมใช้งานวิธีการหนึ่งก็คือนำข้อเสนอต่างๆเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มาแปลเป็นร่างรัฐธรรมนูญและร่างพระราชบัญญัติ ท่ามกลางข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในหลากหลายประเด็น บางประเด็นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ บางประเด็นต้องแก้ไขพระราชบัญญัติ บางประเด็นต้องปรับเปลี่ยนธรรมเนียมปฏิบัติ และบางประเด็นก็เป็นพฤติกรรมของคนหรือองค์กร แต่หากเรานำข้อเสนอมายกร่างเป็นกฎหมายและรณรงค์ทั่วประเทศ อย่างน้อยข้อเสนอนั้นก็จะอยู่ในสถานะพร้อมใช้ และรอสถานการณ์ที่สุกงอมเพียงพอมาถึง นายปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะก็ยังโพสต์ระบุต่ออีกว่าวันที่ สิบ สิงหาคมนี้เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปี ข้อเสนอ สิบ ข้อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต และก็ยังมีการเชิญชวนค่ะ ให้บุคคลต่างๆนั้นนำโอกาสนี้เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสองพระมหากษัตริย์ พร้อมคำอธิบายต่อสาธารณะ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการรณรงค์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ต่อไป ข้อ สอง ใช้กลไกในระบอบของพวกเขาให้เป็นประโยชน์มากที่สุด การรณรงค์เรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครั้งนี้ เป็นการรณรงค์แบบปฏิรูป กล่าวคือ ยืนยันว่าประเทศไทยยังคงมีรูปแบบรัฐแบบราชอาณาจักร ไม่ใช่สาธารณรัฐ ประเทศไทยยังคงมีประมุขของรัฐเป็นกษัตริย์ที่สืบทอดทางสายโลหิต แต่ต้องมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงบรรดากฎเกณฑ์และธรรมเนียมปฏิบัติทั้งหลายที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ทั้งหมดให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย ซึ่งทางด้านของนายปิยบุตรก็บอกว่าพบว่ามีช่องทางที่เราสามารถใช้ได้อย่างดี ช่วยทำให้ข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ทางการ พื้นที่ที่มีอำนาจรัฐอยู่ และยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกคนในการรณรงค์สนับสนุนนั่นคือการใช้สิทธิ์เข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม และร่างพระราชบัญญัติ อีกทั้งนายปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะ ก็ยังมีการโพสต์ข้อความเชิญชวนให้คนนั้นเข้ามาลงชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม และร่างพระราชบัญญัติต่างๆ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์อีกด้วย โดยนายปิยบุตรค่ะมองว่าหากทำเช่นนี้ก็จะได้รณรงค์ทำความคิดกับคนทั่วประเทศได้พื้นที่ปลอดภัยไม่เสี่ยงถูกจับถูกดำเนินคดีให้คนกล้าแสดงออกโดยไม่ต้องกังวลได้จำนวนคนที่ร่วมลงชื่อปรากฏเป็นตัวเลขเพื่อส่งสัญญาณกดดันสถาบันการเมืองว่าจะเดินหน้าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์หรือไม่ข้อ สาม ยกระดับข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้เป็นการปฏิรูปแบบปฏิวัติแม้ข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์คือปฏิรูปไม่ใช่ปฏิวัติแต่เราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในครั้งนี้ไม่ใช่งานจำพวกปฏิรูปแบบปฏิรูปนิยมแต่มันคือปฏิรูปแบบปฏิวัติในทางรูปแบบคือการปฏิรูปไม่ได้ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ขีดเส้นยืนยันว่ายังรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้อยู่ต่อไปแต่ในทางเนื้อหาคือการปฏิวัติเพราะเป็นเนื้อหาการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่ก้าวหน้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ภายใต้ระบอบนี้การปฏิรูปแบบปฏิวัติจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายกระดับข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นี้ให้เป็นข้อเสนอขั้นต่ำหมายความว่าข้อเสนอทั้งหมดก็เพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์เอาไว้ในระบอบประชาธิปไตยไม่สามารถถอยหรือลดไปมากกว่านี้ได้และหากไม่รับข้อเสนอเช่นนี้ด้วยสถานการณ์แบบที่เป็นอยู่ที่ประชาชนก้าวรุดหน้ามากขึ้นก็จะโหมเร่งให้รุดหน้ามากขึ้นสุกงอมเพียงพอจนปฏิรูปกลายเป็นปฏิวัติ ข้อ สี่ สร้างมิตรสร้างแนวร่วมข้อเรียกร้องของการชุมนุมของราษฎรถูกมัดรวมเป็นสามข้อได้แก่ หนึ่ง ประยุทธ์ออกไป สอง ทำรัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชน สาม ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์โดยทางด้านของนายปิยบุตรค่ะยังมีการระบุอีกว่าตนเห็นว่าขบวนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ต้องใจกว้างเปิดรับอย่ากีดกันคนออกไปจากขบวนการเพียงเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะรณรงค์ข้อสามแต่เราต้องพูดคุยทำความเข้าใจโน้มน้าวคนเหล่านี้รวมทั้งแสวงจุดร่วมที่พอไปกันได้เพื่อประคองเดินหน้าต่อไปพร้อมกับรอการเปลี่ยนแปลงของเราข้อ ห้า แปลงประเด็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้กลายเป็นฉันทามติของสังคมการทำให้ประเด็นปฏิรูปสถาบันกษัตริย์กลายเป็นฉันทามติร่วมกันของสังคมไทยทุกฝักทุกฝ่ายจะต้องทำให้ประเด็นสถาบันกษัตริย์พ้นไปจากประเด็นปัญหาเฉพาะกลุ่มแต่กลายเป็นปัญหาทั่วไปของคนทุกคนเป็นปัญหาร่วมกันของทั้งสังคมไทยขบวนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จึงมีภารกิจในการชี้ชวนให้คนไทยเห็นพ้องกันให้ได้ นี่ไม่ใช่การตามง้อ ไม่ใช่การเสียเวลาเปล่า แต่การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะเกิดขึ้นได้ จำเป็นต้องมีจำนวนคนเห็นด้วยมากกว่านี้ มากทั้งในทางปริมาณ มากทั้งในทางคุณภาพ เราจำเป็นต้องหลอมรวมคนทุกฝ่ายในฐานะประชาชน ให้เห็นถึงปัญหาและความจำเป็นของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ทางด้านของนายปิยบุตรแสงกนกกุลค่ะ ก็ยังมีการทิ้งท้ายอีกด้วยว่า ตนนำเสนอข้อเสนอทั้ง ห้า ข้อนี้ ด้วยความหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายสนับสนุนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ด้วยความหวังว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะเกิดขึ้นได้ เราไม่สามารถหลีกหนีประเด็นนี้ได้อีกแล้ว การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จำเป็นจะต้องเกิดขึ้น เพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์ เพื่อรักษาประชาธิปไตย
เครื่องเสียงแม่ไม้เพลงไทย บทเพลงแห่งความทรงจำ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 เก้า สี่ ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ช็อปสิ ดอท สโตร์